สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งเจ้าบิ๊ก ปลาช่อนตัวใหญ่ที่อยู่ในสระอย่างหรู เบิ่งสระสระเลี้ยง อย่างหรูเลยพี่น้อง บ่อปลาช่อนที่หรูที่สุดในโลก <laughs> เจ้าบิ๊กตัวใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมบ่ฮู้ว่าเขาสิโชว์ตัวบ่ เดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเอ่อสระเขาก่อน คนนั้นยาวไปฮอดพุ่น ยี่สิบกว่าเมตรพุ่นครับ ที่จริงตรงนี้เป็นบ่อน้ำพุร้างนะครับผมบ่อน้ำพุ บ่อน้ำพุดนตรี ที่ลงทุนเป็นแสนเลยนะฮะสามแสนกว่าบาท อันนี้เป็นบ่อน้ำพุดนตรีนะครับผม พอโควิดเข้า ก็เลยกลายเป็น ที่เลี้ยงปลาช่อน ของรปภครับผม ยังรู้เลยพี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งสระ บ่อปลาช่อนที่หรูที่สุดในโลกเลยแหละผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง ผมสิพาไปเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปดูเจ้าบิ๊กว่าวันนี้เขาจะโชว์ตัวไหม ไปเบิ้งเลยครับผมไปเบิ้งเลยคุณเขาส่วนมากเขาสิขึ้นอยู่ทางคุณ ส่วนมากสิให้อาหารอยู่ทางคุณเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ้งเลยครับผม มาแล้วเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กขึ้นมาแล้ว เจ้าบิ๊ก เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ตัวยังไงเลยพี่น้อง คุณน่ะ โอ้มือนี่โชว์ มือนี่โชว์โต ทุกเทียเนี่ยมาปั๊บนี่เขาสิแลนลงเลยเลยครับเขาสิมุดลงใต้น้ำเลย ตัวยังไงเลยพี่น้อง คนตัวนั้นข้างล่างมีปลาดุกตัวหนึ่งได้นะ นั่นน่ะเห็นป่ะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เห็นบ่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เห็นไหม โอ้ขึ้นมาเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กขึ้นมาเร็ว วันนั้นตัวยังไงเดี๋ยวพี่น้อง นี่ปลาดุกขึ้นมาแล้วเต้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 เห็นมั้ย นั่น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 มาเฟียกันไป เบิ่งเบิ่งมือนี่ขึ้นมาโชว์โตได้ให้เบิ่ง ให้เบิ่งโดนอยู่ครับเขาบ่แลนหนี ให้กินเขาบ่ย่อมกินเด้อพี่น้อง เขาบ่กินเขาเลย ให้อาหารเขาสิกินตะหอย เขากินแตะหอยเลยครับ มึงได้นั่นห้อยเห็นว่าเปลือกหอยอ่ะ แต่ว่าโยนเขาไว้เขาบ่กินเลย เขาเคยชินกินแต่กับอันนี้อย่างเดียวเลย อันนี้โตยังน้อยได้นี่พี่น้อง อันนี้ลึก สระนี่ลึก ท่วมหัวเลยครับผม เจ้าบิ๊ก ก็เฮ้ยมาวันนี้โชว์ตัวจังเลยวะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมาเห็นชัดๆหน่อยแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา มาเห็นชัดๆหน่อย เห็นบ่ครับคนละใส่เลยเนี่ยเห็นบ่น่ะกับกับโตพุ่น โอ้ยลอยมาเป็นคูเลย เห็นบ่คนละใส่เลยเด้พี่น้อง บ้าเมื่อนี้เขาทาเว้ย ไปไปไปกินข้าวดูลูกกินข้าวดูสิ กินเป็นไหม ให้กินข้าวบ่ยอมกินพี่น้อง เรื่องเด้อผมสิซุ่มให้เบิ่ง ขนาด พูดนะ ขนาดของคนใหญ่เขากิลีได้พี่น้องบ่แม่นตัวน้อยทำทำบีแข้งพุ่นได้นี่ บ่แม่นตัวน้อยได้นี่ ถ้าซุ่มเข้าใกล้เราก็เข้าเสอันนี้ มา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  ถ้ามันสะท้อนแสงกับสีบ่เห็นชัดเท่าใด <coughs> เห็นละโอ้ มือนี้ขึ้นมาโชว์ โชว์ครูเลยพี่น้อง เจ้าบิ๊กกับลูก นะวิถีรปภครับผม เบิ่งเนื้อที่ เบิ่งเนื้อที่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำ สูงอู้ขึ้นมาโชดบางนี้แล้วพี่น้อง อันนี้ตัวน้อย ต้องอยู่มุมนี้พี่น้องต้องอยู่มุมนี้ ต้องอยู่มุมนี้จังสิเห็นชัด เพราะแสงแดดเห็นบ่น่ะ อึ๊บ ไปแล้วบ่น่ะไป ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา วันนี้โชว์ตัววันนี้โชว์ตัว เขาก็สิเวียนไปเรื่อย เบิ่งตีพี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่คักอีหลีเด้เนี่ย มันบ่แม่นตัวน้อยๆอีหลี นี่แหละจังที่เพิ่นบอกตัวซ้ำคุกคุกเข่าเพิ่นว่า <laughs> ลงไปแล้วลงไปแล้ว มาหากินอาหาร ปกติบัง บังรปภที่ประจำอยู่จุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิไปหาหอยทาก แล้วก็เอามาทุบทุบทุบ แล้วก็โยนลงให้กินมองนี้แหละครับเห็นเห็นเปลือกป่ะครับ นั่นแหละครับเปลือก เนี่ยโยนเข้าให้กินบ่ยอมกินเลยพุ่นน่ะ เงือดไหลคือกันเด้อพี่น้อง เอามาจอซื่อๆได้น่ะ เห็นว่าเอาปากมาจอซื่อๆบ่ยอมกินเลย ไปจ้อย เออมือนี่ขึ้นมาโชว์สองตัวเลยขึ้นมาโชว์ให้เห็นแบบชัดเจนเลยพี่น้อง เห็นไหมนะ เอามาเทียบไฟให้เบิ่งแบบจัดจะ แล้วพี่น้องสิว่าโอ้ เจ้าบิ๊ก เจ้าบิ๊ก มันใหญ่หรือ